สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มารีวิว ไม่เชิงรีวิวเนาะก็มาเล่าประสบการณ์การใช้ของ กล้องฟิล์ม นะครับผมเป็นกล้องฟิล์ม เรียกได้ว่าเป็นอีกตำนานเลยก็ว่าได้ครับเป็นตัวนี้ฮะ FM2 เป็น Nikon นะ FM2 เห็นไหมเอ่ย เป็นกล้อง ระดับตำนานนะฮะ เป็นกล้อง ในยุคสมัยก่อนนี่เป็นกล้องที่แบบ กล้องที่ทุกคนต้องมีเนาะเป็นกล้องครูเลยก็ว่าได้ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า เป็นกล้องที่ ค่อนข้างจะใช้ง่าย ถ้ามีพื้นฐานการถ่ายรูปกับกล้องดิจิตอลแบบใช้โหมด M ใช้ manual แบบปรับ speed shutter ปรับ ISO ปรับ F เอง ค่อนข้างจะ ใช้เหมือนกันเลย แต่แค่ มันก็เป็นฟิล์มเนาะ แต่ว่า ระบบวัดแสงอะไรนี้ก็ ตรงแบบสวยเลยรูปสวยเลยก็ว่าได้ฮะ ในปัจจุบันนี้ฟิล์มค่อนข้างจะแพง ถึงแพงมากครับเนื่องจากนะ คนใช้น้อยมาก แต่ถ้า ในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไป ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คน ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้าง ใช้กล้องฟิล์ม เยอะมากผมแบบ คนญี่ปุ่น10คนใช้กล้องฟิล์ม8คนเลยนะดิจิตอลแค่2คนเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะ เขาอาจจะชอบแบบวินเทจสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเนาะแบบ ถ่ายยากนิดนึงแบบกว่าจะได้รูปนึงต้องแบบปรับโฟกัสปรับ speed shutter วัดแสงต้องเช็คแสงเช็ค แบบ ระยะว่าได้ไหมไม่งั้น ถ่ายมาดูรูปไม่ได้ครับ รูปนี้ดูไม่ได้เลยนะ ไปลุ้นเอาตอนล้างอย่างเดียว เนี่ย ล่าสุด เขาเพิ่งไปถ่าย เรียกได้ว่าไปแม่กำปองมาครับรูปก็ประมาณนี้เลยครับผม ค่อนข้างโอเคเลยฮะ ของผมใช้ฟิล์มตอนนั้นเป็นลายเสือดาวเป็นรูปเสือดาวผมจำไม่ได้แล้วมันขายเป็น3ม้วนขายเป็นแพ็ค ISO 400 ประมาณนั้นนะ มันชื่ออะไรไคโร400จำไม่ได้เหมือนกันนะขออภัยนะฮะ แต่ว่าล่าสุดผมใส่เป็นนี่ฮะ โกดัก Kodak Ultramax นะฮะ เป็น IO 400 เหมือนกัน อันนี้เป็น 34 รูป ซึ่งไอตัวเก่าที่ผมใช้อ่ะ มันแค่ 26 รูปเอง ถ่ายแป๊บๆๆหมดแล้วฮะ แต่ว่ามันก็ไม่แป๊บขนาดนั้น เพราะกล้องฟิล์มก็ไม่ได้ใช้ ถ่ายเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะว่า กว่าจะถ่ายได้แต่ละรูป คนใช้กล้องฟิล์มก็น่าจะรู้เนาะ ว่ามันแบบ ถ่ายไปมันต้องปรับนู่นปรับนี่เนาะ แล้วรูปก็เช็คไม่ได้ก็ ถ่ายแล้วถ่ายเลย เสียก็ ซ้ำไม่ได้ นอกจากจะคุณจะไปซ้ำตรงหน้างานว่า สองรูป สองรูป แต่ก็ เปลืองฟิล์มอีก ฟิล์มแพง ก็ตัวนี้ก็สภาพค่อนข้าง พอดูได้ฮะ ไม่ถึงกับนี่เห็นไหมข้างล่าง ทองเหลือง วัสดุเป็นทองเหลืองนะฮะ ตัวนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นคุณปู่ ของนิคอนเลยก็ได้ ตัวนี้ 30-40 ปีนะฮะ ตัวนี้ผมยืมพี่ชายมา พี่ชายได้ต่อมาจาก คุณลุงที่อยู่จังหวัดน่านนะฮะ เขาเป็นช่างภาพ มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลย เขารับไปถ่ายรับปริญญาสมัยก่อนใช้ FM2 นะฮะ ใช้ FM2 โห ถือกันไปกี่ม้วนก็ไม่รู้เหมือนกันนะยุคนั้น 4-5 ม้วนได้แหละ <laughs> รับงานหนึ่งแต่ละงาน ปัจจุบันเป็นดิจิตอลเนาะ นิคอน ปัจจุบันผมก็ยังใช้นิคอนอยู่นะครับ เป็น C6 เป็น C6 ก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากก็พอถ่ายได้ฮะ ก็ พอดูได้ ครับ ตัวนี้เป็น FM2 ติดกับเป็น 50 F 1.4 นะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้เลย 1.4 แคบกว้างสุด F16 นี่ F16 แคบสุดแล้ว ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นระยะโฟกัสนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เป็น Speed Shutter กับ ISO ตัวนี้เป็นปุ่มล่างเนาะ ประมาณนี้ สภาพก็ ประมาณนี้ มี เขาเรียกว่าอะไร เป็น เหมือนขี้เกลือ ไม่ใช่ขี้เกลือดิ ทองเหลืองอะ เวลาเก่าๆไม่ได้เช็ดเนาะ มันจะมีเหมือนหัวเข็มขัดรอดอ มันจะมีเขียวๆหน่อย เราต้องเอาบัตรโซมาเช็ดนะ มันจะออก อันนี้ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ เป็นแบบนี้ ตัว K หายไปแล้ว ผมก็ ไม่ได้เน้นเก็บรักษาไม่ได้เน้นก็เน้นเอาไว้ถ่ายว่างๆยามแบบ ฮิปสเตอร์หรือแบบ อยากแบบชิลๆ ไปแบบไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็แบบใช้กล้องฟิล์มแล้วมันแบบมันได้อารมณ์มากอะมันแบบคลาสสิกไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นตรงนั้น เมื่อก่อนผมตัวแรกกล้องฟิล์มที่ผมใช้ตัวแรกก็คือเป็น Pentax K1000 K1000 เป็นกล้องที่ทนมากครับ ถึกทน หล่นจากรถนี้ไม่เป็นไรเลยครับ <laughs> นั่นเป็นกล้องของ R ครับ ตัวนี้ก็เป็น คือมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนผมใช้ Pentax K1000 เนาะแล้วแบบ พอมาใช้ตัว FM2 ตอนพี่ชายใช้อยู่ ผมก็ไปเล่น ก็แบบ พอง้างปุ๊บ ปิดปุ๊บ Pentax K1000 อ่ะ มันจะกดถ่ายได้เลย แต่ FM2 ครับ ง้างปุ๊บ เก็บ กดไม่ได้ กดไม่ได้ งงมาก ตอนนั้นคือแบบ เอ้าเหี้ย กล้องพังปะเนี่ย หรือแบบ เอ้าเหี้ยทำไมคนอื่นถ่ายได้กูถ่ายไม่ได้วะ ก็เลยไปสังเกตคนอื่นดู อ๋อ เขาแบบ คือปิดอย่างเงี้ย มันจะล็อก มันต้อง ถ้าแบบเนี้ย เห็นไหม ง้างมาเนี้ย เนี้ย ถ่ายได้ คือง้างปุ๊บ ปิดได้แค่ ปิดแค่นี้ ถ้าจะถ่ายปิดแค่นี้ เห็นไหม ปิดแค่นี้ อย่าปิดแบบนี้ ปิดแบบนี้ กดไม่ออก แล้ววันนั้นน่ะ ผมก็กดไม่ออกเว้ย ตอนนั้นอยู่สนามบิน ผมก็กดไม่ออก แล้วก็ไม่ได้ถามพี่ ผมก็เลยไว้อย่างนั้นเลย แล้วม่านชัตเตอร์เปิดค้างไว้ กลับมา ตอนนั้นอยู่กรุงเทพมาเชียงใหม่ ทิ้งไว้ 2-3 วัน ไปดู YouTube อ้าว เขาไม่ได้ปิดสุด เขาปิดแค่ นี้ เขาปิดแค่นี้ เรากดปุ๊บ ชึก เฮ้ย ถ่ายได้เว้ย แต่พอง้างใหม่ ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ฟิล์มเนาะ แล้วก็ง้างเทสๆเลย ง้างใหม่ ง้างปุ๊บ ไม่ ไอตัวเนี้ย ไม่กลับ กดไม่ได้ กดแข็งเลย ก็ถามพี่ชาย พี่ชายบอกให้เปิดตัวฟิล์มเนี่ย ผมก็เปิดปุ๊บ ปรากฏว่าม่าน มันค้างครับ มันแบบ มันปล่อยออกมาแล้ว แต่มันปล่อยแค่ครึ่งเดียว อ้าว ชิบหายแล้ว เป็นครั้งแรก อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผม ถ่าย FM2 แบบจริงๆเลยนะ คือแบบชิบหาย แบบเหี้ย กล้องพัง ก็เลยถ่ายไปให้พี่ดู ตอนแรกถ่ายไปให้ร้าน ช่างอะไรไม่แน่ใจ ช่างดำหรือเปล่าที่เขาเซียนๆเนาะ ที่ออกกระบี่ เรื่องกระบี่มือหนึ่งหรือเปล่าที่ออกเรื่องกล้องฟิล์มที่แกแบบแกเซียนมากเลยนะเรื่องแบบเนี้ย เรื่องกล้องฟิล์มอ่ะ ก็ถามไปถามมาซ่อม ถามช่างดำ ซ่อม 3,000 กว่าบาท โอ้โห ชิบหาย ราคาเอาเรื่องเลยนะฮะ นักศึกษา แบบเหี้ยความโง่ของตัวเองไปทำกล้องแบบนี้พัง ผมก็เลยถามตอนนั้นถามพี่ชายไปแล้ว พี่ชายเขาตอบมาว่าให้เอาปากกาง้าง อันนี้ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบไม่กลัวของพังอ่ะ ก็คือเอา ปากกาง้าง คือแบบกดให้มัน เปิดม่านชัตเตอร์ กดปุ๊บ มันก็ดีดปุ๊บกลับปิดหมดเลย รอดแล้วกู ถือว่าแบบไอ้เหี้ย แล้วก็เลยง้างปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ถ่ายได้ ก็เป็น ประสบการณ์ครั้งแรกนะฮะ ที่การใช้ FM2 โดยที่ ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ด้วยความที่เราแบบคิดว่ากล้องฟิล์มก็เหมือนกันหมดแหละ ที่ไหนได้ไม่เหมือน หลายอย่างนี่มันก็เหมือนมีไม่กี่อย่างหรอก แต่เนี่ยเรื่องเหมือน Pentax ผมใช้ Pentax เนี่ย อันนี้ก็ไม่เหมือนละ แต่เรื่องการเปิดการ ขึ้นลำ ผมใช้คำว่าขึ้นลำไม่รู้ก็ถูกหรือเปล่านะ ขึ้นลำฟิล์ม ขึ้นลำปืนแล้ว ขึ้นลำฟิล์ม ตัวนี้เขาใช้ถ่าน เขาเรียกถ่านกระดุมปะ ถ่านกระดุม2ก้อนเพื่อวัดแสง ถามว่าไม่มีถ่านถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ แต่เราไม่รู้เลยว่า คือเราไม่รู้เลยว่าแสงนั้นโอเคไหม หรือมีอย่างหนึ่งก็ใช้ light meter ครับ light meter ของในโทรศัพท์ สักครู่ครับ นี่เป็นตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ light meter กดเข้าไป อันนี้เป็นห้องนอน มันจะบอกทุกอย่างเลย ว่าแบบถ้าเราล็อก F เห็นไหม สมมติถ้าตรงนี้ ถ้าเราล็อก F F aperture ของเราเหมือน 1.4 เราก็ถ้าเปิดสุดน้องกว้างสุดก็ 1.4 ISO เรา 200 200 เนาะ เอ้ย 400 เราต้องล็อก ISO เพราะว่าฟิล์มเรา 400 เราก็ต้องใช้ ISO 400 ไม่งั้นเรา ถ้าแบบไปใช้ ISO 200 อะไรเนี่ยมันเพี้ยน มันก็จะวัดตาม 200 เราใช้ 400 ประมาณนี้ เห็นไหม speed shutter จะวิ่งละ แสงประมาณนี้ speed shutter เท่านี้ เห็นไหม เนี่ยมันถ้าผมปรับไป เห็นไหม เห็นไหม มันถ้าผมเนี่ยหน้าผมสว่างเห็นไหม ชัตเตอร์ปุ๊บ ชัตเตอร์เป็นอะไร ชัตเตอร์เท่าไหร่วะเนี่ย เฮียมองไม่เห็น ก็เป็นแอปค่อนข้างน่าสนใจฮะ ฟรี แต่มีแอปที่ดีกว่าเนาะ แต่เสียตังค์เนาะ แล้วก็มีอะไรฟรี แล้วก็ฟรีไปเนาะ สำหรับครับผม เราก็จบไปแล้วครับ สำหรับการรีวิว ไม่ได้รีวิวอะ เป็นเปิดประสบการณ์ การใช้ FM2 เป็นกล้องในตำนานเลยเนาะ เป็นกล้องที่คลาสสิกมากๆ เอาเทียบง่ายๆเขาเหมือน full frame ในยุคนั้นเลย เหมือนแบบเรือธงเลย แพงนะ ปัจจุบันก็ยังแพงอยู่นะ หลัก สภาพดีนี่หลักหมื่นเลยนะฮะ เราไม่พูดถึงพวกไลกาพวกอะไรแบบนั้นนะ พวก ของหรูหราเนาะ โดนนี่ไลสาวกไลกาได้ แต่ว่า นิคอนมันทำตัวใหม่ออกมาเป็น CFC ZFC อะครับ เป็นทรง FM2 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นดิจิตอลแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะ เขาอาจจะแบบทำกล้องแฟชั่น แนวแฟชั่นบ้าง ทำกล้องแบบใช้งานมาเยอะแล้ว สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็จบไปแล้วครับกับการรีวิว กล้อง FM2 นะฮะ เป็นกล้อง ที่ส่งต่อมาจากคุณลุงนะฮะ สู่พี่ชายแล้วก็สู่ผม มันก็ไม่ได้เป็นของผมหรอก มันเป็นของพี่ชาย พี่ชายเขาใช้ ผมก็เอามายืมใช้ยืมลอง ถ่ายเล่น ก็มีโอกาสได้ไปถ่ายที่แม่กำปอง ก็รูปประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย ก็ ผมไม่แน่ใจนะผมเสียงเป็นไงบ้างเนาะ ผมพูดไม่ค่อยเก่ง ผมก็ไม่ได้ถ่ายเก่งอะไรหรอก ก็แบบเล่นๆไปตามเทรนด์ มันมียุคนึงแบบบูมมากกล้องฟิล์ม ราคาฟิล์มนี่พุ่งแบบพุ่งกระโฉดเลยนะ มีน้อยด้วย คนใช้เยอะอีก กระแสมาอีก ผมเคยซื้อฟิล์มอยู่ประมาณม้วน120 บาท ตอนนี้อัลต้าแม็กผมโดนไปเท่าไหร่ครับ ผมโดนไป350 บาท อัลต้าแม็กนะฮะ จุกเหมือนกัน รวมค่าล้างตัวเก่าอีก150 บาท อาทิตย์นี้กินมาม่าแน่นอน รูปก็ อันนี้ไปร้านบัง อันนี้ไปร้านบังก็ประมาณนี้เลย จำได้ว่ามัน under นิดนึง คือเนี้ยมันจะเป็นบวกมี0มีลบ ตัวนี้ก็จะเป็น0ลบ มันจะ under นิดนึง มันประมาณนี้ละ อันนี้ถ่ายแมว เนี่ยฮะ ก็อันนี้ผมก็ถ่าย under เหมือนกัน under อันนี้น่าจะค่อนข้างเยอะ แต่ผมวัดแสง ผมเคยวัดที่จอโน้ตบุ๊ก ผมวัดจอโน้ตบุ๊กมันก็เลยแสงโน้ตบุ๊กอ่ะพอดี แต่ว่าเห็นไหมว่าแมวอ่ะ แมวจะ under แต่ว่าผมใช้ F ประมาณ 2.8 เนาะ มัน F4 ไม่ได้ ไม่ไหว ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันนะ แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ คือผมไม่มีอะไรผมก็อยากบ่นไปวันๆนั่นแหละฮะ ก็ถ้าอยากไปดูมืออาชีพ หรือไปดู ที่เขาแบบวิธีเช็คกล้องฟิล์มว่าซื้อมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ เวลาไปดูรีวิวไปดูสเปคอะไรเนี่ย อินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะฮะ ไปดูของผมแบบ ผมคนบ้าอยากระบายเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ